ปีซ้อนจาก N p e r f ผลิตภัณฑ์ ซี พี ผลิตภัณฑ์ห้าดาว เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อครับยกนี้ยกสามนะครับดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนครับกับยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับร้อยแปดปอนด์ครับมาพิมพ์นิยมเลยครับพิกัดนี้อ่ะใกล้ๆครับใกล้ๆแต่ว่าต้องออกด้วยนะครับเพราะว่ายกที่ผ่านมานี่กรรมการเตือนไปสองครั้งแล้วครับออกน้อยไปนิดนึงครับ
เรียกว่าจะมาขยับหลอกล่อกันอย่างเดียวไม่ออกอาวุธไม่ได้นี่โอ้โหซ้ายตรงๆเอาแล้วครับโอ้ยต่างฝ่ายต่างโดนนะครับชุดนี้โอ้โหดอกไม้ป่านี่ทิ่มซ้ายแม่นยอดอมรินทร์นี่ก็โต้คืนทันควันเหมือนกันเกมการยกตอนนี้นี่ระทึกเลยนะครับลุ้นระทึกเลยคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครเต็มจุดโฟกัสนี่หล่นได้ครับ
โอ้โห โอ้โหแม่แลกอาวุธกันแบบนี้ครับ ดูซิว่า วันนี้คู่ที่สองของรายการครบยกหรือเปล่า ครบยกหรือเปล่าครับมา โอ้โห นี่ครับมาคุณออสตื่นเต้นนะคู่นี้
อ่ะรักใครชอบใครนี่เชียร์ได้เลยนะครับดูครับอาวุธเหมือนกันมากครับโอ้เมื่อสักครู่นี่มีจังหวะแลกหมัดนี่ค่อนข้างจะไวเลยครับนี่ครับจิ้มซ้ายดื้อๆครับเอาละครับยั่วโมโหก่อนครับทางนั้นดอกไม้ป่าโอ้ยแม่โดนคืนโอ้โหเอาละครับเอาละครับแม่คู่นี้อยากกระพริบตานะครับ
นี่ โอ้โหจังหวะแรกกันชุดนี้นี่ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันดอกไม้ป่าขยับเข้าไปเตะซ้ายเอาโดนเกี่ยวแล้วก็โต้คืนด้วยซ้ายโอ้โหเกมการชกนี่เริ่มเดือดขึ้นตามลำดับต่างฝ่ายต่างโดนมาดูว่าทั้งคู่นี่มีหมัดซ้ายต่อยได้แม่นด้วยกันทั้งคู่ครับ
อือหือนี่ครับมาหักออกไปหักออกไปโอ้ยแดงแดงอุบลแดงอุบลน้ำเงินศรีสะเกษนี่ครับ <laughs> โอ้โหประเภทมหาสายพันธุ์นักสู้ ดอกไม้ป่ามาตอนนี้คู่นี้คุณออสดูแล้วใครชิงเปิดเกมเดินนี่ดูจะได้เปรียบนะคู่นี้
เอาละครับแหมโอ้โหเอาหล่นไหมหล่นเลยครับโอ้โหแต่ว่ากรรมการยังให้โอกาสครับลุกไหวแม่โดนซ้ายเต็มๆเลยครับ
นี่แหละครับซ้ายแม่นเหลือเกินดอกไม้ป่าทิ่มเข้าไปทีเดียวแต่ว่าลุกเร็วนะครับกรรมการยังไม่นับยังให้โอกาสโอ้ยอดอมรินทร์เองก็จ้องตาเขม็งเหมือนกันพยายามจะบวกด้วยไม่ยอมเสียเปรียบนะครับดูจังหวะเกี่ยวได้ต่อโอ้โห สายดอกนี้ก็ล้มทั้งยืนเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับมา มวยมันวันศุกร์ครับมาทีมงาน PETCHYINDEE หนุ่มโบ๊ทกันกรองคู่มวยแบบแบบนี้แหละครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับมาคนหนึ่งโดนต่อยล้มทั้งยืนคนหนึ่งโดนเตะล้มทั้งยืนไปแล้วคุณออส
เอาละครับแบบนี้ของจริงของดีมาแล้วครับออก ทู โฟร์ ยู ครับให้แฟนมวยติดตามกันทุกวันพฤหัสและก็ศุกร์ครับ โอ้โหบีบหัวใจครับมามาสนุกตื่นเต้นครับในช่วงกลางๆยกสามครับอ่าช่วงท้ายๆยกหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับอ่าใกล้ๆตั้งไว้เด้งตีไปทีหนึ่งโอ้โหคู่นี้นี่น่าติดตามนะครับว่ายกต่อไปนี่ว่าจะออกในรูปแบบไหนครับ โอ้โหสุดมันแล้วนะครับพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ
โฟตอนเซลจำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี โฟตอนคุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี เต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม รวมถึง เจ เจ by Memory แล้วก็ปอซาวน่าแล้วก็ เจ เจ มวยไทยนะครับ มีคุณจิ้น เจ เจ ดูแลและบริหารงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแต่ว่าบนเวทีครับเกมเดือดแล้ว
ซ้ายต่อซ้ายนะครับแลกกันสนุกเตะซ้ายต่อยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ดอกไม้ป่าขยับเข้าหา ยอดอมรินทร์ก็มีซ้ายคอยสกัดเอาไว้โอ้โหเรียกว่าสามยกยกที่สามที่ผ่านมานั้นเร้าใจเหลือเกินยกนี้ก็เชื่อว่าความเร้าใจนี่ไม่น้อยกว่ายกที่สามแน่ครับ
มาดูยกหนึ่งยกสองเหมือนจะไม่มีอะไรครับเริ่มจะมีอะไรยกสามครับอ่ายกนี้พยายามจะคว้าในตีได้ไหมอ้าวเด้งซ้ายไปทีหนึ่งครับใกล้ๆกรรมการแยกมาสู้กันต่อครับแหมคู่นี้ยังน่าสนใจนะครับว่าจะออกในรูปแบบไหนครับ
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับมาคุณออสบอกออกรูปแบบไหนนี่เขาบอกเดี๋ยวจะออกหัวหรือออกก้อย โอ้โหคู่นี้ครับมาประเภทซ้ายหนักซ้ายแรงด้วยกันทั้งคู่ดอกไม้ป่าครับมารุ่นน้องนิดนึงแต่ว่าบนเวทีโอ้โหไม่มีกลัวรุ่นพี่เลยครับ
จังหวะนี้เสียหลักก็โดนแทงไปทีนึงครับ ดอกไม้ป่าครับลูกศิษย์สจโต้งครับอยู่ในการดูแลของพี่สันติอุบลครับ ส่วนน้ำเงินนี่จ่าเจตรถสวยเอาซ้ายครับ คู่นี้นี่ใครหลุดใครหลวมใครช้านิดเดียวเนี่ยโดนลงโทษเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูครับโอ้ย ดอกไม้ป่าที่ผ่านๆมาก็ลูกศิษย์ของจ่าตุดอกไม้ป่าปอพงสว่างลูกศิษย์ของคุณมิตรนครก็ดอกไม้ป่าวอสังประภัยแหมซ้ายหนักซ้ายแรงทุกคนเลยครับรวมถึงคนนี้ด้วยดอกไม้ป่าสจต้งป่าจีนโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับ น้ำเงินยอดอมรินทร์นี่ก็โอ้ยดูครับแหมซ้ายหนักซ้ายแรงเช่นกันเลย
ขยับหลอกล่อยังไม่รีบร้อนซ้ายโอ้โหโต้คืนลำนี้เรียกว่าสวยงามดอกไม้ป่าดูขยับหลอกล่อดูลีลีลาโอ้โหโดนตลอดนะครับพอเตะซ้ายไปนี่ดอกไม้ป่านี่โต้เลยมาดูว่ายอดอมรินทร์ก็พยายามขยับไม่ยอมเสียเปรียบนะครับพยายามโต้คืนโอ้โหเอาละครับซ้ายต่อซ้ายนี่แหละครับทั้งหมัดทั้งแข้งนี่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับยกคู่นี้ครับ
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าถูกที่ถูกเวลาครับ ประกบคู่มวยโดยทีมงาน PETCHYINDEE ต้องแบบนี้ครับคือมองไม่ออกครับอ่ะใกล้ๆครับอีกยี่สิบวิครับยกที่สี่
นี่ครับขยับขยับหาจังหวะยอดอมรินทร์ ขยับมาเดี๋ยวดูครับทีเด็ดซ้าย โอ้แต่ว่าตอนนี้มาดอกไม้ป่าครับ นี่ครับแหม่สลับ นี่ครับบวกหมัดบวกหมัดตอนนี้แหม่เดี๋ยวรู้เรื่องคุณดอท
มามาเสียวจริงเสียวจริงเลยครับแต่จังหวะอ้าเขี่ยล่างครับโอ้โหลุ้นระทึกแล้วนะครับพักก่อน
ทีเดียวก็ต้องขอบคุณนะครับคุณอำนวยเกตบำรุงครับท่านในสนามใจดีของเราพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงอ่ะเรามาดูกันต่อครับยกสุดท้ายมาดูแล้วตอนนี้ดูจากรูปเกมเหมือนสถานการณ์เสียเปรียบนิดๆครับฝ่ายน้ำเงินยอดอมรินทร์เพราะฉะนั้นตอนนี้มาเดินชวนหาเรื่องอย่างเดียวเลยคุณออสตอนนี้
อ่ะยกสุดท้ายครับพยายามจะเร่งเครื่องขึ้นมาเลยนะครับยอดอมรินทร์อ่าเมื่อสักครู่ก็ทำได้สวยครับ ดอกไม้ป่าตั้งไว้มาสายสายยังน่ากลัวนะครับยังประมาทไม่ได้เอ้ามีศอกด้วยครับโอ้ตอนนี้นี่มีอะไรมีอะไรต้องบอกว่าเอาเอางัดออกมาให้หมดแล้วครับ
ทางทีมงานนี่บอกว่ามีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วต้องเดินอย่างเดียวยอดอมรินทร์ต่อยเข้าไปฟันเข้าไปมาดูว่าทางด้านโอ้โหดูโอ้ยบวกกันจังหวะนี้นะครับต่างฝ่ายต่างโดนแต่ว่า ดอกไม้ป่านี่ดูว่าจะออกได้แม่นกว่าครับ
โอ้โหนี่ครับมาอ้าวไม่สนครับ มาตอนนี้ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าออกแข้งซ้ายครับสกัดการบุกของยอดอมรินทร์ยอดอมรินทร์ตอนนี้ครับมาไม่สนจะเล่นเชิงแล้วครับตอนนี้ชวนหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวครับเวลาอีกเกือบเกือบมาครึ่งยกอีกครึ่งยกคุณน็อต
เร่งมาในช่วงต้นเกมนะครับทางด้านยอดอมรินทร์ครับดูมาดูดูช้าลงไปแล้วนะครับโอ้พยายามจะงัดแรงทั้งหมดมาใส่ในช่วงต้นเกมนะครับ โอ้โห มาสู้กันสนุกเร้าใจเลยนะครับยกสาม สี่แล้วก็ยกนี้ครับยกสุดท้าย แล้วก็ย้ำเลยนะครับว่าคู่ต่อไปห้ามพลาดนะครับมาจังหวะนี้หัวขมำไปอีกครั้งหนึ่งครับ คู่ต่อไปห้ามพลาดเลยนะครับ สถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ครับจะเจอกับพร้อมรบนอนนพิรันครับหรือสีเสื้อใหม่ครับในไฟนี้เก่งภูหงทองครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับแล้วก็คู่เอกค่ำคืนนี้ครับเสาโทออัจฉริยะครับเจอกับหยกมรกตวสังประภัยครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่เอกน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเข็มขัดคาดเอวครับอดีตแชมป์ราชดำเนินก็คือเสาโท อดีตแชมป์ช่อง True for You ก็คือหยกมรกตครับ
เรียกว่าไม่มียอมตอนนี้ยอดอมรินทร์พยายามจะเดินเบียดเข้าหาขอหมัดเดียวเหมือนกันทิ้งนี่ต่อยนี่ทิ้งทั้งตัวโอ้โหแต่ว่าดอกไม้ป่ามีหมัดหน้านี่คอยรบกวนเอาไว้แล้วก็วนไปรอบเวทีมีศอกสลับเอ้าดูแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอีกสี่สิบวินาทีสุดท้ายเอาพยายามเบียดเข้าไปเอายืนลากกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาตอนนี้มาความวุ่นวายเกิดขึ้นในสนามมวยนานาชาติรังสิตอีกแล้วครับมาแต่ว่าขอต่อเนื่องอีกสักชุดหนึ่งมายอดอมรินทร์ติดเข้าไปมาตอนนี้เดินขยับมากำปั้นซ้ายดูแล้วมาเกรงไว้แน่นเลยคุณน็อต
อ่ะโดนไหมครับเวลาเหลืออีกยี่สิบวิครับโดนไหมครับหมัดของยอดอมรินทร์ครับหรือแสงอาทิตย์ แต่ว่าตอนนี้ดอกไม้ป่าบอกไม่ไม่ไม่แรงเหมือนเมื่อสักครู่แล้วนะครับโอ้โหโอ้โหนี่ครับแหมฮุกขวา ยังหลบทันครับ
แค่ง้างนี่ยังเสียวเลยครับช่วงปลายยกสุดท้ายหมดยกครับโอ้โหนี่ครับน่ารักครับมาชกกันเสร็จปุ๊บก็ขอโทษขอโพยกันครับ เดี๋ยวเรามารอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ สนุกจริงๆครับมวยมันในคู่ที่สอง เดี๋ยวดูครับกรรมการรับใบให้คะแนนครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนครับเอาชนะคะแนนยอดอมรินทร์รถสวยจากจิตสายพริ้วไปแบบสุดมันเลยครับตอนนี้เราพักคู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปครับมวยมันในคู่รองสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์พบกับพร้อมลบเก่งภูหงทองพักคู่เดียวครับ
อี เอส